หารายได้พิเศษหน่อยไหมคุณ
รับสมัครอะไรบ้างครับเนี่ยเฮ้ยแต่รายได้เหมือนจะดีนะถ้ามันเป็นค่าเงินไทยนะ
25,000 ถึง 80,000 บาททำงาน 4 โมงถึงตี 3สถานที่ทำงาน RCA ครับ
และความจริงก็คือนี่ครับผมผู้จัดการร้าน2คนเห็นไหมผมบอกแล้วน่าจะเป็นจำนวน
กรุงเทพ RCA ร้านอาหารโจจี้กุ้งมังกรปะสมัครเลยคุณลองดูเผื่อคุณจะได้งานใหม่
หยุด 2 วัน กุ้งเป็นกุ้งอ่ะกั้งเป็นกั้ง
รู้ เป็นหมดเลยเนี่ยมี lobster นี่ปลากุศลาดนี่แพงนะเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้
เมื่อกี้เข้าไปยังไม่เปิดแต่ผมลองเช็คให้ดูทีหนึ่งว่าเขาเปิดหรือเปล่านะสวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับเนี่ยเขาน่าจะเปิดตอนเย็นแต่เขาบอกว่า open นะแต่ไม่เป็นไรร้านนี้ก็เป็นร้าน
ค่อนข้างแกนอยู่
ใช่อาหารน่าจะแพงอยู่
จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อน
เดี๋ยวเราลองไปสำรวจร้านอื่นกันส่วนมากร้านเขาน่าจะเปิดตอนเย็นเนาะ
งับ ตอนนี้ประมาณบ่ายๆบ่ายสองอะไรเงี้ยคนไทยที่แบบทำงานละแวกเนี้ยที่ลงมากินข้าวอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ก็กลับขึ้นไปทำงานมาหมดแล้วส่วนนักท่องเที่ยวอะไรเอ่ยหรือว่าชาวจีนหรืออะไรเงี้ยที่เขาจะมากินน่ะมีปะปายแต่ว่าบางร้านมันยังไม่เปิดร้านเริ่มเปิดจะ 5-6 โมง
ได้เดี๋ยวเรา
แล้วยันตี 3เลย
เข้าไปดูฝั่งนู้นกัน
ไป
ร้านนั้นยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงนี่ดูจากหน้าร้านก็แกรนแล้วคุณดูดิ
สีเขียวนี่มันบ่งบอกถึงอะไรครับ
หยกหยก
โยก
หยก
ความหรูหราความแพงชาวจีน
จี้สวนคุยซีนนะผมอ่านออกเสียงนี้ไม่รู้ถูกป่ะนะ CI นี่คือร้านอาหารจีนแน่ๆไส้กรอกกวางตุ้งหมูสามชั้นเห็ดเย็นหม่าล่าสไตล์เสฉวน
ขากระต่ายผัดพริก
ไหนๆก็มาแล้วไปคุณลองเข้าไปว่าเขาเปิดหรือยังระหว่างรอเราก็มาเดินซนอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยคุณเคยได้ยินคำว่าห้องลับไหม
เคยมากินกันแบบหรูหรานะ
หรูหราหมาเห่าห้อง
เป็นแบบห้องส่วนตัวแบบเหมาะสำหรับมาคุยกันธุรกิจ
นี่ ถามว่าตรงเนี้ย เลื่อนได้ไหมเลื่อนได้นะครับ
อ้าวมันโต๊ะจีนต้องเลื่อนได้เดี๋ยวว่าคุณ
แล้วหม้อ
หม้ออ๋อนี่ไงเป็นหม้อส่วนตัวหม้อใครหม้อมันเลยห้องนี้แกรนจริงแกรน
แกรนแล้วแบบตกแต่งเป็นแบบหินนะและนี่
และ คืออภิมหึมาอัครสถานแห่ง RCA นะ
โอ้โหกว่าจะพูดจบนี่คือเหตุผลไงที่ผมต้องแต่งตัวแบบนี้ จะมาแต่งตัวแบบ
แต่ผมกะโหลกกะลาอยู่แล้วนี่เห็นนะ
ไม่ได้พูดนะ
เมนูเป็นแท็บเล็ตเมนูแนะนำที่แบบคนมาแล้วต้องสั่งในร้านนี้
โดนหน้าเลยเมื่อกี้
อันนี้คืออะไรครับ
ไก่ผัดพริกหม่าล่า
ไก่ผัดพริกมาล่าใช่
ไก่ผัดพริกหม่าล่า
เอานี้หนึ่ง
ไหนเขา
เอาซุปไหมคะ
ซุปเหรอเนี่ยน้องครับร้านนี้อ่านว่าอะไรนะครับ
คือ
สูซานซีเจน
สุซานซิเจีย
สุสานซือเจียน
คุณต้องออกเสียงสุซานซิเจีย accent คุณต้องได้
ยากจริงคือเด็กๆอ่ะตอนผมเรียนฝรั่งเศสไง Bonjour อะไรเงี้ย
อ๋อ
เจอเมื่อกี้อะไรนะ
โมตรีไบรปรุมปลัม
ฝรั่งเศสจริงๆใช่ไหม
ใช่
ร้านเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้หมุน
หมุนอะไรครับ
อุ้ย
หมุนอะไรคะ
หมุนฟรี
หมุนแล้วได้อะไรครับ
ก็คือให้หมุนถ้าเกิดว่าเราได้อะไร
มีทำโทษไหมไม่มีนะเดี๋ยวเสียวกัน
อ่ะไปหมุนเลยอ่ะคือเป็นโปรโมชั่นว่าหมุนแล้วได้อะไรเนาะยกตัวอย่างให้หน่อยอันนี้คืออะไรถ้าได้นี้
อันนี้คือเนื้อเย็นค่ะ
เนื้อเย็นอันนี้
เนื้อเย็น
เหล้าขาวจีนค่ะ
เหล้าขาวจีนรางวัลใหญ่สุดอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใหญ่สุดคืออันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ได้แก่
แพงที่สุดเป็นเหล้าจีน
เหล้าจีน
อ๋อเหล้าจีน
อ๋อ
คุณเอาให้ได้นะปึ้ง
มาฮะผมมากระดวงอยู่แล้วรางวัลใหญ่ต้องเป็นของผม อะไรวะนะ
ผลไม้ค่ะ
อ๋อได้ผลไม้
ผลไม้อย่างหนึ่ง
ผลไม้รวม
เอ้ยก็ดีนะ
ยังดีล้างปาก เฮ้ยดีนะผมว่านี่มีชาร้อน
มาร้อนๆเลยนะโอ้
อลังการไก่ผัดพริกหม่าล่าสมฐานะ
ธรรมดา
ธรรมดา
เมื่อก่อนผมก็กินทุกเย็นอ่ะ
ก็มาแบบเต็มๆเลยนะเหมือนเอ็นไก่ทอด
อันนี้คุณกินเปล่าๆได้เลยนะพี่เขาโรยงามาให้อย่างดีเป็นไง
กับแก้มเลย อร่อย
มันกรอบนอก
นุ่มใน
กรอบในด้วย
เดี๋ยวคุณลองชิมซุปไก่ดำแล้วคุณบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อยน่าจะเป็นเมนูหากินยากนะอันนี้ไม่ได้มีขายทั่วไปต้องเป็นอาหารเหลาไอ้คุณพวกแบบซุปพวกเนี้ย
หอมมากเลย
กินแล้วกระโดดกำแพงได้นะเว้ยพวกซุปพวกเนี้ย
ดีเลยนะถือว่ากินง่ายไม่ฉุนสมุนไพรขนาดนั้นหอมแทน
เนี่ยรางวัลแห่งคนช่างฝันใช่ไหมที่ผมไปห่มุนวงล้อแห่งชีวิตให้มาเยอะเลยนะแคนตาลูป
นี นะ ชั่นเยอะอยู่นะ
แตงโมมะละกออะไรเงี้ยสองคนก็อิ่มอยู่ดีดีดี
ไม่ได้ให้มาแบบคุณนี่มือดีจริงๆ
อันนี้น่าจะเป็นรางวัลเล็กสุด <laughs> หลังจากที่เราเดิน RCA มาครึ่งวันละ
ผมว่าเปลี่ยนแปลงไปนะอย่าง House RCA ก็ย้ายไปอยู่สามย่านแล้ว Entertainment Part ของคนไทยคนอินดี้อะไรเงี้ยหายไปแล้ว
สำหรับผมเนี่ย RCA ในความทรงจำคือการเที่ยวกลางคืนนะแต่ก่อนเนี่ยพวกผับบาร์เทคเนี่ยเยอะ
ครับ
มีชื่อเสียงมากนะประมาณ10 กว่าปีที่แล้วแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปหมดแล้วแทบจะไม่เหลือเลยพวกร้านต่างๆเหล่านั้นเนาะ
แล้วก็แปรเปลี่ยนไปเป็นร้านอาหารแนวร้านอาหารจีน
เจ้าของเป็นคนจีนมีเป็น10 10ร้านเลยใน RCA เนาะ
หลายๆร้านเราก็เห็นว่าเขามีใบอนุญาตอะไรอยู่นะแต่ว่าในเรื่องของการเก็บภาษีอะไรอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่ว่าการทำอะไรที่มันถูกกฎหมายเนี่ยดีสุดแล้ว
ถ้าเราพูดคำว่าทุนจีนเนี่ยทุกคนอาจจะมองในแง่ลบแต่ถ้าเราทำทุกอย่างให้มันโปร่งใสเนี่ยคิดว่าทุนจีนหรือทุนต่างชาติอ่ะมันไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยเวลาเขามาลงทุนเนี่ยมันก็มีการจ้างงานเกิดอาชีพเศรษฐกิจมันหมุนเวียนอ่ะถ้าทำให้มันถูกต้องอ่ะผมว่าข้อดีมันเยอะนะ
สุดท้ายแล้วมันก็คือการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยว
พูดถึงเรื่องร้านอาหารนะเมื่อกี้ผมว่ารสชาติคนไทยกินได้นะ
ครับ กินได้ไม่เผ็ดเกินไปแต่ก็ไม่จืด
ภาษาจีนทั้งร้านก็จริงแต่ว่ามีพนักงานพูดไทยได้
มีคนที่สื่อสารภาษาไทยกับเราได้
EP หน้าอยากให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนไปสำรวจอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย
หรืออยากให้เราแต่งตัวแบบไหนก็บอกกันได้
วันนี้มาหล่อนะเนี่ยมาสูตรให้เกียรติสถานที่อากาศร้อนๆแดด40ใส่สูท
โอ้โห บ้าหรือเปล่า
โอเคครับเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย